กดไลค์ กดติดตาม และสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับเฉลยตรวจสอบความเข้าใจนะคะ ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ชั้นป.4 หน้า 121 และ 122 นะ เป็นเรื่องการคูณนะคะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่าให้หาผลคูณและพิจารณาความสมเหตุสมผลด้วยนะคะ งั้นเราก็ต้องแบ่งครึ่งกระดาษก่อนนะ หาผลคูณฝั่งนี้แล้วก็พิจารณาฝั่งนี้นะคะ เอาล่ะ โจทย์ข้อที่ 1 3 คูณกับ 901,237 วิธีทำเราก็บอกแล้วว่าให้เอาตัวเลขที่เยอะเป็นตัวตั้งนะคะ 901 237 เป็นตัวตั้ง คูณกับ 3 นะคะ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย ตัวคูณเป็นเลข 3 ตัวเดียว แสดงว่าคูณบรรทัดเดียวก็ได้ละนะคะ ผลลัพธ์ให้ขีด2เส้นนะ ขีดให้ตรงเส้นนะคะ พอดีว่าของคุณครูมันไม่เหมือนกระดานเนาะลูกเนาะ มันจะเบี้ยวนิดนึง ไม่เป็นไรนะ 3 7 21 ใส่ 1 ทดหน้า 2 นะคะ 3 3 9 บวกอีก 2 ได้ 11 ใส่ 1 ทดหน้า 1 3 2 6 บวกอีก 1 เป็น 7 3 1 ใส่ 3 นะคะ 3 คูณ 0 ก็จะได้ 0 3 9 27 ได้ 2 7 0 3 7 1 1 นะ เรามาลองพิจารณาความสมเหตุสมผลนะคะ มาแบ่งครึ่งเลย แล้วก็เขียนว่าพิจารณาความสมเหตุสมผล เนื่องจาก 901,000 ประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนได้เป็น 900,000 นะคะ ได้เป็น 900,000 นะ และเราก็เอา 900,000 มาคูณ 3 นะคะ ก็จะเท่ากับ วิธีการคูณก็เอา 9 คูณ 3 9 คูณ 3 ได้ 27 แล้วเติม 0 เข้าไปอีก 5 ตัวนะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ใส่คอมมาให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้เป็น 2,700,000 นะ แล้วที่เราคูณได้ก็เป็น 2,700,000 กว่าๆพอดีเลย แสดงว่าใกล้เคียงกันนะคะ แสดงว่าคำตอบที่เราคูณได้เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะ แสดงว่า 2,703,711 เป็น ผล คูณ ที่ สมเหตุ สมผล เขียนให้พอในบรรทัดเดียวกันนะคะ เป็นผลคูณที่สมเหตุสมผลนะ แล้วก็ตอบ 2 7 0 3 7 1 1 2703711 นะคะ 2,703,711 ต่อไปข้อที่2ค่ะ 80 คูณกับ 204 เราก็เอา 204 ตั้ง คูณกับ 80 นะ เราจะคูณแบบนี้ก็ได้ หรือเด็กๆเคยคูณเยื้องใช่ไหมคะ อย่างนั้นก็ได้แล้วแต่นะคุณครูคูณแนวตรงนี่แหละนะ แต่คุณครูจะคูณบรรทัดเดียวลูก เพราะอะไร เพราะศูนย์มันไม่มีค่านะคะ ศูนย์คูณอะไรก็จะได้ศูนย์เนาะ ไม่ใช่ว่าศูนย์ไม่มีค่า ศูนย์ก็มีค่าแหละ มีค่าเป็นศูนย์นะคะ แต่ว่าศูนย์คูณอะไรก็ได้เท่าเดิม ฉะนั้นเราก็ตัดหลักหน่วยในนี้ทิ้ง จริงๆบรรทัดแรกมันจะได้เป็น0คูณ4 0คูณ0 0คูณ2ใช่ไหม 0คูณ204นั่นเอง เราไม่คูณนะคะ เราก็มาคูณบรรทัดนี้เลย 8 เนี่ยเป็นหลัก10 ฉะนั้นเราก็เติม0เข้าไป1ตัวนะ แล้วเราก็จัดการคูณ8กับ204 8 4 32 ใส่2ทดหน้า3 8คูณ0ได้0บวกอีก3ได้3นะคะ ต่อไป8 2 16ได้เป็น16320นะ16320นะคะ 16,320 นะ หรือใครจะตั้งคูณแบบคูณเยื้องคุณครูคูณให้ดู เอา204คูณ80แบบนี้นะคะ 0ดึงลงมา 8 4 32 8คูณ0ได้0บวกอีก3ก็ได้3 8 2 16เนี่ยคำตอบก็เท่ากันเห็นไหมลูก วิธีทำทำได้หลายแบบนะคะ ถ้าคุณครูเขามีฟิกนะ แบบนี้ก็ได้นะคะ มาพิจารณาความสมเหตุสมผล พิจารณาความสมเหตุสมผล ก๊อปด้านบนมาเลย พิจารณาความสมเหตุสมผล เนื่องจาก เนื่องจาก 204 ประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยก็ได้ 200 ใช่ไหมคะ เอาล่ะ และ เราก็เอา 80 คูณกับ 200 ดู ก็ได้เท่ากับ วิธีการคูณ 8 2 16 แล้วเติม 0 ไปอีก 1 2 3 ตัวนะคะ 1 2 3 ได้ประมาณ 16,000 แล้วก็มาดูค่ะ ตรงนี้ก็ 16,000 กว่าๆ ตรงนี้ก็ 16,000 แสดงว่า ผลคูณเป็นยังไงลูก ใกล้เคียงกันก็สมเหตุสมผลนะคะ แสดงว่า 16,320 เป็นผลคูณที่สมเหตุสมผลนะ เป็น ผล คูณ ที่ สมเหตุ สม ผล นะคะ เรามาต่อด้วยข้อที่ 3 นะคะ ข้อที่ 3 762 คูณกับ 513 นะ เอาละ เอาตัวไหนเป็นตัวตั้งก็ได้นะคะ ครูเอา 762 นี่แหละนะ คูณกับ 513 นะคะ ถ้าตัวคูณเป็นเลข 3 หลักส่วนใหญ่ก็จะคูณเป็น 3 บรรทัดนะ บรรทัดแรกเกิดจาก 3 คูณกับ 762 นะคะ คูณเลย คูณข้างนอกก็ได้ เผื่อ คูณข้างในนั้นจะผิด 3 2 6 3 6 18 ใส่ 8 ทดหน้า 1 3 7 21 บวกอีก 1 เป็น 22 ได้ 2 2 8 6 นะคะ บวกด้วย บรรทัดที่ 2 เกิดจากอะไรรู้ไหมเด็กๆบรรทัดที่ 2 เกิดจาก 10 นะคะ เพราะ 1 มันอยู่ในหลัก 10 ก็เกิดจาก 10 คูณกับ 762 762 คูณ 10 ก็ได้เป็น 762 แล้วเติม 0 ใช่ไหมลูก เอาตรงเนี้ยมาเติมในบรรทัดที่ 2 นะคะ 7620 นะ 0 2 6 7 ได้แล้ว ต่อไปบรรทัดที่ 3 เกิดจากอะไรคะ เกิดจาก 500 นะ 500 คูณกับ 762 762 คูณ 500 เท่ากับเท่าไหร่ เติม 0 0 ไปก่อน 5 2 10 ใส่ 0 ทดหน้า 1 5 6 30 บวกอีก 1 เป็น 31 ทดหน้า 1 เอ้ย ทดหน้า 3 นะคะ ใส่ 1 ตรงนี้ทดหน้า 3 7 5 35 35 บวกอีก 3 38 3 8 1 0 0 0 ใครที่ คูณไม่คล่อง เราก็เอา 762 ตั้งคูณด้วย 500 แบบคูณเยื้องนะ 0 0 5 คูณ 2 เป็น 10 ใส่ 0 ทดหน้า 1 5 6 30 บวกอีก 1 เป็น 31 ใส่ 1 ทดหน้า 3 5 7 35 บวกอีก 3 เป็น 38 นะคะ เติมลงไป ใส่หลักให้ตรงนะ สำคัญตรงที่ใส่หลักให้ตรงนี่แหละ มันจะผิดตรงหลักไม่ตรงกันนี่แหละนะคะ แล้วเราก็ เอาทั้ง 3 บรรทัดมาบวกกันนะ 6 บวก 0 บวก 0 ก็ได้ 6 นะคะ 8 บวก 2 ได้ 10 ใส่ 0 ทดหน้า 1 ต่อไป ตรงนี้ทดหน้า 1 นะ 6 7 8 9 นะคะ ได้ 9 ไปตรงนี้ค่ะ 7 8 9 10 ใส่ 0 ทดหน้า 1 1 บวก 8 ก็จะได้ 9 3 มีตัวบวก 1 ลงมา ก็จะได้เป็น 390906 นะคะ 390906 เรามาตรวจสอบค่ะ พิจารณาความสมเหตุสมผลนะคะ เดี๋ยวนิดนึงเขียนให้ตรงนะเด็กๆพิจารณาความสมเหตุสมผลเราก็ประมาณค่านะคะ เนื่องจาก762 ประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยได้ 800 นะ 513 ประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยได้ 500 นะคะ ฉะนั้นเราก็ เอา 800 คูณกับ 500 ได้เท่ากับ การคูณก็ 8 5 40 แล้วค่อยเติม 0 ที่เก็บไว้ 4 ตัว ได้ 400,000 นะคะ ตรงนี้เป็น 390,000 ตรงนี้ได้ 400,000 นี่ ค่าประมาณกับตรงนี้ใกล้เคียงกันเลย เห็นไหม แสดงว่าเราคูณถูกแล้วนะคะ เราก็ตอบว่าแสดงว่า 390,906 390,906 เป็น ผลคูณ ที่สมเหตุ สมผล นะคะ ข้อที่ 3 ต่อไปข้อ4ลูกข้อ4 2,987 คูณด้วย605นะคะ 2,987 เป็นตัวตั้งเลขที่มากพอดีเลยคูณด้วย605ขีดเส้นใต้ จริงๆตรงนี้หนูจะทำคูณเป็น2บรรทัดหรือ3บรรทัดก็ได้จริงๆ3บรรทัดนั่นแหละมี3หลักแต่ตรงเนี้ยหลักเนี้ยเป็น0นะคะครูจะไม่คูณตรงนี้นะครูจะคูณแต่หลักหน่วยกับหลักร้อยนะเพราะหลัก10เป็น0นะคะ หลักหน่วยเราก็เอา5คูณกับ 2,987 นะคะ ตั้งคูณข้างนอกก็ได้ง่ายดีนะ5 7 35ใส่5ทดหน้า3 5 8 40บวกอีก3ได้43ทดหน้า4 5 9 45บวกอีก4เป็น49นะคะ5 2 10บวกอีก4เป็น14นะบรรทัดแรกได้14935นะคะเราก็เอาตรงเนี้ย มาเติมในบรรทัดแรกนะ ตั้งหลักให้ตรงนะคะเขาไม่มีตารางให้เราแล้วต่อไปบรรทัดที่2บรรทัดที่2เกิดจาก6ค่ะ6คูณกับ2987แต่6ในที่นี้คือ600 2987ต้องคูณ600นะคะ2987คูณ600คูณเยื้องไปเลย00นะ6 7 42ใส่2ทดหน้า4 6 8 48บวกอีก4ค่ะ48 49 50 51 52ใส่2ทดหน้า5 6 9 54 54บวก5ได้59ใส่9ทดหน้า5 6 2 12 12บวกอีก5เป็น17นะคะ ได้1792200นะใส่หลักให้ตรงนะลูกนะ ขีดเส้นใต้นะคะ เดี๋ยวหาผลบวกก็ขีด2เส้นใต้ หาผลลัพธ์ละขีดเส้นใต้2เส้น5บวก0เป็น5 3บวก0ได้3 9บวก2เป็น11ใส่1ทดหน้า1 4บวก2ได้6บวกอีก1ได้7นะคะ ต่อไป1บวก9เป็น10ใส่0ทดหน้า1 7บวก1ก็จะได้8 1ไม่มีตัวบวกดึงลงมา ข้อนี้ตอบเป็น1 8 0 7 1 3 5ใส่คอมมาแล้วลองอ่านดูนะเลข5ไม่สวยเดี๋ยวจะมีนักเรียนติอีกอ่ะ สวยได้แค่นี้นะคะมันไม่ใช่กระดานนะ 1,807,135 นะคะ พิจารณาความสมเหตุสมผล เนื่องจาก 2,987 ประมาณเป็นจำนวนเต็มพันได้ 3,000 605 ประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยได้ 600 นะคะ และ เราก็เอา 3,000 มาคูณกับ 600 ดู 3 6 18 เติม 0 ไปอีก 1 2 3 4 5 ได้ 1,800,000 ตรงนี้ก็ได้ 1,800,000 ตรงนี้ก็ได้ 1,800,000 นะคะ แสดงว่าใกล้เคียงสมเหตุสมผลนะ แสดงว่า แสดงนะคะแสดงว่า 1,807,135 เป็น ผลคูณ ที่สมเหตุ สมผลนะคะ ข้อที่ 4 ต่อไปตอนที่ 2 ค่ะ เติมคำตอบ บริษัททินประภา จำกัดขายโทรศัพท์เคลื่อนที่ 698 เครื่อง เครื่องละ 24,950 บาท บริษัทจะขายได้เงินเท่าไหร่ก็จับมาคูณกันนะคะ ข้อนี้ คูณ 3 บรรทัดเหมือนกันนะ ตอบนะคะ ตอบเท่าไหร่เรามาคูณพร้อมกันเนาะลูกเนาะ เรามาคูณข้อ 2 ใหญ่ในเศษกระดาษนะคะ ว่าบริษัทจะขายโทรศัพท์ได้เงินเท่าไหร่ เราก็เอา 6 9 8 คูณกับ 2 4 9 5 0 นะคุณครูบอกแล้ว สลับที่กันได้การคูณครูก็เอา 2 4 9 5 0 เป็นตัวตั้งนะ พอดีมันมีช่องเนาะ เราก็เขียนให้ตรงช่องเลยนะคะ หลักมันจะได้ตรงกันนะ คูณกับ 6 9 8 698 คูณด้วย 24950 นะคะ บรรทัดแรกเกิดจากอะไร บรรทัดแรกเกิดจาก 8 คูณกับ 2 4 9 5 0แล้วก็คูณข้างนอกหรือว่าคูณในนี้เลยก็ได้คูณในนี้เลยก็ได้นะคะ8คูณ0ได้0บรรทัดนี้ไม่ตรงกันอีก บรรทัดนี้นะคะ ต่อไป8คูณ5 8 5 40 ใส่ 0 ทดหน้า 4 8 9 72 บวกอีก 4 เป็น 76 ใส่ 6 ทดหน้า 7 8 4 32 บวกอีก 7 เป็น 39 ใส่ 9 ทดหน้า 3 8 2 16 17 18 19ได้ 199600 นะคะ ต่อไป บรรทัดที่ 2 เกิดจากอะไร บรรทัดที่ 2 เกิดจาก 90 นะ บรรทัดที่ 2 เกิดจาก 90 คูณ 2 4 9 5 0 นะคะ เอาละครูตั้งข้างนอกดีกว่าเนาะ 90 ครูคูณเยื้องนะคะ เติม 0 9 คูณ 0 ได้ 0 9 5 45 ใส่ 5 ทดหน้า 4 9 9 81 81 บวก 4 85 ใส่ 5 ทดหน้า 8 9 4 36 36 บวก 8 36 บวก 8บวกไป ใครบวกไม่ได้ก็นับนิ้วเลย 36 37 38 39 40 41 42 43 44 นะคะ 44 นะ ทดหน้า 4 ต่อไป 9 2 18 18 บวกอีก 4 18 19 20 21 22 นะคะ ใส่ 2 2 นะ ได้เป็น 2 2 4 5 5 0 0 นะคะ 0 0 5 5 4 2 2 ลบ ต่อไปบรรทัดที่ 3 นะคะ บรรทัดที่ 3 เกิดจาก เด็กๆดูนะ เลข 6 6 ในที่นี้คือ 600 นะ ก็กลายเป็น 600 คูณกับ 24950 นะคะ เราก็ตั้งคูณข้างนอกเลย 24950 คูณ 600 คูณเยื้องนะคะ 0 เอาลงมาเลย ต่อไป 6 คูณ 0 เป็น 0 6 5 30 ใส่ 0 ทดหน้า 3 6 9 54 บวกอีก 3 เป็น 57 ใส่ 7 ทดหน้า 5 6 4 24 25 26 27 28 29 นะคะ ใส่ 9 ทดหน้า 2 6 2 12 13 14 ได้เป็น 0 0 0 0 4 ตัวเนาะ แล้วก็ 7 แล้วก็ 9 แล้วก็ 4 แล้วก็ 1 นะคะ ใส่หลักให้ตรงกัน อันนี้เราทดในเศษกระดาษ แล้วก็ลบซะ แล้วเอามันมาบวกกันนะคะ เอาทั้ง 3 บรรทัดนี้มาบวกกัน ก็จะได้เป็นผลคูณ 0 0 6 บวก 5 ได้ 11 ใส่ 1 ทดหน้า 1 9 บวก 1 เป็น 10 บวก 5 ได้ 15 ใส่ 5 ทดหน้า 1 9 บวก 1 เป็น 10 10 บวก 4 ได้ 14 14 บวก 7 ได้ 21 ใส่ 1 ทดหน้า 2 9 บวก 1 เป็น 10 10 บวก 2 บวก 2 ได้ 14 ใส่ 4 ทดหน้า 1 4 5 6 7 ได้ 7 แล้วก็ได้ 1 นะคะ ผลคูณก็จะกลายเป็น 1 7 4 1 5 0 1 0 0 นะ เราก็เอาไปตอบในข้อ 2 ใหญ่นะคะ 17,415,100 นะ เอามาตอบในข้อ 2 ใหญ่นะคะ 1 7 4 1 5 1 0 0 นะ ต่อไป สิ่งที่ได้เรียนรู้ ผลคูณของ 509 คูณ 376 กับ 500 คูณ 376 บวก 9 คูณ 376 เท่ากันหรือไม่เพราะเหตุใด เท่ากันไหมลูก 509 คูณ 376 ความหมายของมันก็คือเอา 9 คูณ 376 บวกกับ 500 คูณ 376 ใช่ไหมคะอ๋อเท่าเลย แสดงว่าข้อนี้ตอบเท่ากัน เพราะ 509 เท่ากับ 500 บวก 9 ดังนั้น 509 คูณ 379 เท่ากับ 500 บวก 9 คูณ 379 แล้วก็แยกได้เป็น 500 คูณ 379 ก่อนก็ได้ บวกกับ 9 คูณกับ 379 นะคะ แบบนี้ก็ได้ หรือนักเรียนอาจจะตั้งคูณให้ดู ฝั่งนี้ คูณกันแล้วผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ แล้วฝั่งนี้คูณกันแล้วผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ แล้วก็ตอบว่าสองอันนี้มันเท่ากันนะ แบบนี้ก็ได้นะคะตอบได้หลายแบบนะคะ แบบนี้ก็ได้นะจบแล้วค่ะ ตรวจสอบความเข้าใจนะ 121 122 นะคะ